ก็คงจะต้องมาพูดคุยกันนิดนึงว่าปีใหม่นี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญให้กับตัวเองมากที่สุดครับคุณออฟครับ
ผมว่าผม อยากจะขาวมากกว่านี้ครับ
โอ้โห
ยังไม่พออีกเหรอครับ
คือช่วงนี้ขี่บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบ่อยแล้วผมรู้สึกว่าผมดำลงไปเยอะเลยไงฮะ
ไอ้บิ๊กไบค์ที่ขายอยู่ในเซเว่น
ไม่ใช่ อันนั้นไส้กรอก
ไม่ใช่
อยากได้เป็นงานดีไหมคะ
โอ้ได้สิครับ
อยากได้จัดงานสักงานหนึ่ง
ใส่ชุดสีอะไรใส่ชุดสีอะไร
อยากใส่ชุดประมาณสีขาวๆมีคนมาเยอะๆ
โอ้ยนี่เลย
เอ้ยรู้ใจรู้ใจ
งานบวชไงงานบวชไง
อยากบวชไม่บอกนี่ผมไปทำขวัญนาคให้ ไปกับพี่เอนี่
ใช่เป็นงานบวชจริงๆค่ะพอใจนะคะทุกคนพอใจนะคะทุกคน
รับบุญก่อนรับบุญก่อนแล้วงานต่อไป
ปีใหม่ไงเราต้องรับพรรับสิ่งดีๆค่ะ
ปอล่ะครับ
ผมอยากให้มีเพลงใหม่ครับผม สนุกสนานแน่นอนครับรับปีใหม่แบบนี้ครับผม
ปีใหม่จริงๆแล้วผมตอนนี้ทำซิงเกิลเสร็จแล้ว
เพลงเหรอครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรพี่เพลงอะไร
เป็นเพลงแนวรัก
เหรอ
ปีใหม่แล้วเนี่ยผมอยากให้คนไทยเนี่ยนะครับกลับมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และโดยเฉพาะศิลปะพื้นบ้านของไทยเหมือนกับที่ Masterkey ของเราเนี่ยพยายามอนุรักษ์เอาไว้นะครับแล้วก็อยากให้เจ้าภาพเนี่ยกลับมาอนุรักษ์ลิเกไทยหาลิเกกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะฮะผมรับงานแล้วนะครับ
อย่าลืมนะครับแฟนๆลิเกอย่าทิ้งลิเกไปไหนทุกเทศกาลจ้างกุ้งสุธิราชจ้างกุ้งสุธิราชจ้างกุ้งสุธิราชไป
ชายาที่จ้างชายา
พูดผิด กุ้งรับงานเยอะแล้วแบ่งให้เอไชยาบ้างนะครับครับผม
ถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบงานเข้ามาล้นแล้วจนเพื่อนรับไม่ไหวมึงแบ่งมาให้โจ๊กเกอร์แบนผัวกูบ้างนะ เล่นขั้นกว่าลิเกออกก็ยังดี
ไปด้วยกัน
ไม่เอาค่าตัวมากเอาแค่ 1,900 ข้าวไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
อยากดังอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยใช่ไหม พี่ลงครับ
ปีใหม่นี้ก็อยากจะให้ลูกกลับบ้านนะฮะลูกสาวคนโตนะครับมีลูกมาครับนะ ยังไงถ้าเกิดใครเจอช่วยฝากด้วยนะครับให้บอกกับลูกว่าพ่อคนนี้ยังคิดถึงลูกอยู่พ่อคนนี้ยังคิดถึงลูกอยู่พ่อคนนี้ยังคิดถึงลูกอยู่
ลุงรงครับ เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ฮะผมเห็นเดินเข้าออกอยู่บ้านพี่เคนอยู่ ใส่ชุดนอนแล้วก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าออกเดี๋ยวผมบอกให้
ดาวกูยอมแล้ว
เล่นกันซะเป็นจริงเป็นจังเดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกจนได้
ใครพบเจอพี่ใบเฟิร์นก็อย่าลืมส่งข่าวให้ลุงรงนะครับและผู้แข่งขันในวันนี้จะเป็นใครเราไปดูกันเลย
สำหรับสัปดาห์นี้เราให้ชื่อว่าซุปตาถล่มดาว ไปพบกับพวกเขาทั้ง 4 คนทีมซุปตา 2018 ก๊อตจิลูกแก้วฟิล์มและพลับครับ วันนี้เขามากันแบบยกทีมเลยนะครับให้แนะนำตัวเองก่อนเลยเผื่อแฟนๆทางบ้านจำกันไม่ได้ครับ
ลูกแก้วค่ะลูกแก้วทานตะวันค่ะ
นะคุณมหากับคุณสแตมเป็นคนพามาถูกไหม
ใช่ค่ะอีกคนเพื่อนอีกคนพี่ค่ะเป็นเหมือนพี่เป็นอาจารย์ด้วย
แล้วก็มานี่เถียงแบบโอ้โหเล่นฮาอยู่กับพี่กับเพื่อนเนี่ยแหละครับ
มันเป็นการแสดงค่ะจริงๆแล้วหนูเป็นคนเรียบร้อย
อย่างนั้นเลย เอาต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องพับนะครับ
ฮะ
มาอีกแล้วครับ เหมือนเดิมไม่มีผิดครับ ครับเป็นยังไง
ก็สบายดีครับก็ยังเหมือนเดิมครับ
แล้วเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหม
ไม่ครับก็เหมือนเดิมนะครับ
เอาต่อไปเขาเป็นผู้ชายที่ยังไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ใดๆเลย ถามเลยว่าเสียหรือยัง
ยังครับ
ไอ้ที่พวกเราแนะนำไปนี่ไม่เอาไปใช้เลยเหรอ
วันนี้แหละค่ะวันนี้แหละค่ะ
โอ้
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับ ชื่อฟิล์มนายกฤตินพันทรัพย์ครับ
สุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะน้องก๊อตจิค่ะชื่อจริงนะคะนางสาวสุกรณีค่ะนามสกุลฉลองภักจีวราลัยวโอจียโสยศรีวรเตงวงวรมัยวรห้อยตองแต่งวรศักดิ์วรศรีวรชุ่มวรช่วยร่ำรวยมหาศาลอภินันปกครองเพื่อนพ้องบรรดาภัยนำบรรดาขอนแก่นค่ะ
นั่นนามสกุลหรือคำขวัญอะไร
นี่ว่างแล้วอัดคลิปส่งมาให้กูเลย
ชอบ
เกียบมานั่งฟังตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยไปฟัง
เอาชื่อคุณดีกว่า
นะ
ชื่อคุณสู้เขาได้เลย
ชื่อจริงเขาเลย
ชื่อผมเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเรียกแล้ว อู่ฮูอู่ฟูอู่ฮูฟูอู่ควยโอ้ปลาอู่ฟูขอควยเลย
รบกวนจดเป็นภาษาเขียนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับลูกแก้วข้าเล่นกับลุงเหรอ
ลุงขาเรียกลุงไม่ได้ต้องเรียกพี่ ตั้งแต่เทปที่แล้วเนี่ย ตอนนี้มาปีใหม่แล้วเนี่ย ที่บอกจะโอน 25,000 ยังไม่ได้เลยนะคะ
จะให้ชีวิตหนูจะดีขึ้นอีกไหมล่ะ
อยากดีค่ะ
ตัดไอ้สองตัวนี้ออกจากชีวิตหนู ชีวิตนี่แล้วเข้า inbox มาหาลุง
อ้
าวไอ้แก้ว มึงคิดดูเขาจะหางานมึงกี่งาน ทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่มีเพลงพี่ก็หาแก้วพี่มีลิเกพี่ก็หาแก้ว แก้วไม่ต้องรับงานแก้วอยู่เฉยๆลุงโอนให้อย่างเดียว โอนให้ 25,000 ทานโทษโอนไปตั้ง3 เดือนที่แล้ว
โอนไปไหน
เข้าบัญชีผัวมึงไงเข้าบัญชีผัวมึงไง
แล้วได้แล้วทำไมไม่บอก
เอ้า
อ้าวไม่บอกตั้ง 30,000 เอาไปไหน
มีเรื่องที่เอาเงินไปใช้เอง
มันไปได้ไว้มาทางนี้ วันนี้ทั้ง4คนมั่นใจขนาดไหน
ถามถึงความมั่นใจเหรอคะดูความสวยสิคะหัวท้ายนี่ขนาดไหนก็มั่นใจขนาดนั้นแหละค่ะ
นี่
โดยเฉพาะอีตัวหลังนี่เห็นไหมคะว่า แยะขนาดไหน
เพชรเยอะ เพชรเยอะขนาดไหน
หลังจากคุยกันไปพอหอมปากหอมคอกันแล้วเรามาดูกติกาเทปพิเศษกันเลยทีมซุปตา 2018 จะส่งตัวแทนมาทีละ1คนเพื่อมาลุ้นวงล้อแจ้งเกิด ถ้าแข่งชนะทีมดาวก็รับไปเลยคนละ 5,000 บาท โดยคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 แต่ละทีมจะส่งตัวเด็ดของทีมตัวเองออกมาซึ่งคู่สุดท้ายถ้าตัวแทนจากทีมซุปตา 2018 ชนะรับไปเลย 20,000 บาท คู่แรกจะเป็นใครเราไปชมกันเลย
ทีมซุปตาของเรานี้จะส่งใครออกมาร้องเป็นคนแรก
เราจะต้องส่งคนที่โดดเด่นฉูดฉาดคุยเก่งพูดเก่งเป็นเสมือนดาวในทีมนี้เลยเป็นใครคะ
น้องพับค่ะ เดี๋ยว ว่าน้องพับค่ะเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอาใหม่ทำท่าดีใจไหมใส่การแสดงไว้บ้าง
แล้วส่งใครคะ
น้องส่งให้ทีส่งให้ที
ส่งให้ยิ่งใหญ่เลย
ส่งให้ใหญ่
ในเมื่อเรามาแบบซุปตา 2018 นะคะวันนี้เราต้องส่งดวงดาวของเราไปเลยค่ะน้องพับค่ะ
สำหรับคนที่จำไม่ได้ว่าน้องพลับเป็นใครและโดดเด่นขนาดไหนจึงทำให้ทีมซุปตา 2018 ขาดชายหนุ่มสุดขี้อายไปไม่ได้เราไปทวนความจำกันก่อนดีกว่าซึ่งครั้งที่แล้วคู่ต่อสู้ของเขาก็คือเจ้ากระรอกน้อยออฟสุพนัทตัวแข็งของทีมดาว
วันนี้ครับจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงแต๋วจ๋าครับ
แต่น้องพลับก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างเหนือความคาดหมาย
ชูป้ายครับ อุ้ย โอ้ยวันนี้น้องพลับเป็นฝ่ายชนะครับ อยากแข่งกับใครวันนี้
ใครก็ได้ครับ
เน่ เอาละวันนี้พับจะได้แข่งกับใครนะครับเรามาดูวงล้อแจ้งเกิดของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ พี่ปอนะครับเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับอ้าววันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
วอนพ่อตากสินครับ
โอ้โห เอาละ
เพลงประหารเลยอ่ะ
พี่ปออะไรสู้
งั้นผมต้องฉีกแล้วครับผมเอาตามใจของเราครับผมใจสั่งมา
วันนี้จะเป็นอย่างไรมาฟังน้องพลับกันก่อนเลยกับวอนพ่อตากสินครับ